สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมต่อศักดิ์นะครับ วันนี้ผมรู้สึกดีใจนะครับที่ผมเหมือนได้กลับมาที่เดิมนะครับที่ที่ผมได้เริ่มต้นนะฮะเป็นวิดีโอหรือว่าเป็นคลิปแรกที่ผมได้ทำวิดีโอลง YouTube นะครับก็จะเป็นนาแปลงนี้นะฮะวันนี้ผมมีความรู้สึกว่าเหมือนได้กลับมาจุดกำเนิดเกิดของช่องต่อศักดิ์พาเดินพาชมท่านผู้ชมลองเลื่อนไปดูได้เลยนะครับอยู่ EP แรกเลยตั้งแต่ไม่มีภาพมุมสูงนะครับตั้งแต่ไม่มีไม้กันสั่นไม่มีอุปกรณ์อะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับมีแค่ ใจกับกล้องนะครับที่มาเริ่มทำวิดีโอนะฮะในส่วนของวันนี้ เอาละครับท่านผู้ชมวันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาดูที่นาแปลงสวยนะครับเป็น ที่วิวเขาพะแวงนะฮะซึ่งวันนี้ผมอยู่ที่ตำบลยางขาวนะครับอำเภอพยุหคีรีจังหวัดนครสวรรค์นะครับผมพาท่านผู้ชมมาดูที่ดินโฉนดครุฑแดงนะครับเนื้อที่ 16 ไร่ 2 งาน 36 ตารางวานะครับแล้วก็เสนอขายกันในราคาไร่ละ 120,000 บาทเท่านั้นนะครับที่ดินแปลงนี้ทางด้านหน้านั้นนะครับติดถนนคอนกรีตน้ำประปาไฟฟ้าสายอินเทอร์เน็ตนะครับรวมไปถึงเพื่อนบ้านที่อยู่ฝั่งกันข้ามนะฮะถือว่าครบครันเลยสำหรับ ที่นาของเราในวันนี้นะฮะเป็นแปลงที่ผมนำเสนอกันเป็นพิเศษนะครับสำหรับหลายคนหลายท่านที่อยากจะได้ที่ดินปล่อยเช่านะฮะแล้วรวมไปถึงปลูกบ้านทำโคกหนองนาผมถือว่าที่ดินแปลงนี้ครบเลยนะครับแล้วก็ส่วนทางด้านท้ายที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ในณขณะนี้นะครับก็เป็นลำเหมืองหรือว่าลำคลองสาธารณะนะครับซึ่งจะมีน้ำนะครับเนี่ยบริเวณนี้เขาเรียกว่าเหมืองไฟฟ้านะฮะเขาก็จะดึงนะฮะให้มา ทำ เกษตรนะครับพื้นที่โซนนี้ลักษณะของดินเป็นดินร่วนเป็นดินที่ดีนะครับไม่ว่าจะทำนาก็ได้ ปลูกต้นไม้ก็ดีนะพื้นที่โซนนี้นะฮะ ในเรื่องของเอกสารสิทธิ์นะครับอย่างที่ผมบอกไปว่าเป็นโฉนดครุฑแดงนะครับแล้วก็ที่ดินเนี่ยคือน้ำไม่ท่วมเอาละครับท่านผู้ชม เพื่อเป็นการแก้ตัว EP นั้นนะครับ EP แรกที่ผม มารีวิวตอนนั้นไม่มีภาพมุมสูงตอนนี้ผมมีภาพมุมสูงแล้วเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมไปชมภาพมุมสูง สำหรับที่ดินแปลงนี้แล้วก็เดี๋ยวลงมาตามต่อกันในเรื่องของรายละเอียดครับ
ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพาทุกท่า เดินชม ที่ดินเลือกสวนไร่นา ต่อจะพาทุกท่านเดินชม ขอเพียงแค่ท่านบอกผม จะพาชมที่ดินดีๆ ติดเขาติดน้ำลำธารไฟฟ้าผ่านของเราก็มี ในเมืองนอกเมืองก็ดี ให้ท่านนี้จงไว้วางใจ บรรยากาศดีๆวิวสวยอยู่แล้วรวยให้ท่านวางใจ จะปลูกที่อยู่อาศัย หรือผ่อนคลายบ้านปลายชีวิต ที่ดินแปลงเล็กแปลงใหญ่ไม่ไกลไม่ไกลอุทัยธานี สนใจโทรเลยครับพี่ต่อศักดิ์คนนี้ยินดีรับใช้ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพาทุกท่านเดินชม
จากทางด้านท้ายนะครับซึ่งตอนนี้ผมก็มาอยู่ทางด้านหน้านะครับก็จะเป็นถนนคอนกรีตนะครับมีความกว้างถึง6เมตร บริเวณของด้านหน้านะครับน้ำประปาไฟฟ้ารวมไปถึงสายอินเทอร์เน็ตนะครับสามารถที่จะต่อใช้ประโยชน์ได้นะฮะแล้วก็จะมีในส่วนของบ้านคนแล้วก็แหล่งชุมชนนะก็คือว่าที่ดินของเราเนี่ยสามารถที่จะปลูกบ้านนะครับหรือว่าจะทำสวนทำเกษตรทำโคกหนองนาซึ่งสามารถทำได้เลยนะครับแล้วก็ไม่ห่างตัวเมืองอย่างที่ผมบอกกับท่านผู้ชมไปนะครับแล้วก็ในส่วนของทางตรงนี้นะฮะ มีความกว้างถึง6เมตรนะรถเนี่ยสามารถสวนเลนกันได้ค่อนข้างที่จะสบายเลยนะครับ10 ล้อ2คันสวนได้ ทางสาธารณะนะครับสามารถเข้าออกได้2ด้านนะครับส่วนทางด้านที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ในณขณะนี้นะครับก็จะหันหน้าไปทางด้านของทิศตะวันตกนะครับซึ่งตลอดแนวความยาวหน้าแปลงที่ดินจะอยู่ที่90เมตรนะวิ่งออกไปนี่ก็ไปร่วมกับ ถนนนะฮะ3220นะครับอุทัยโกกพระเนี่ยออกไปนี่ก็ประมาณโล2โลนะฮะแล้วก็แต่ระยะโล2โลนะครับก็ต้องบอกว่ามีในส่วนของบ้านคนอยู่อาศัยเนี่ยตลอด แล้วก็ส่วนแนวคันนานะตามลูกศรที่ปักให้ท่านผู้ชมดูอยู่ในณขณะนี้นะฮะ ก็จะเป็นส่วนทางด้านของทิศเหนือนะครับซึ่งตลอดแนวความยาวเนี่ยจะอยู่ที่360เมตรนะครับก็มีลักษณะ เลี้ยวยาวไปนะครับไปทางด้านของทิศตะวันออกซึ่งจะเป็นทางด้านของท้ายแปลงที่ดินนั่นเองนะครับไปในส่วนของคลองน้ำสาธารณะ ในส่วนของคลองน้ำสาธารณะหรือว่าลำเหมืองตรงนี้นะครับก็จะอยู่ทางด้านของทิศตะวันออกนะครับที่ผมไปเปิดตัวตั้งแต่ตอนต้นซึ่งเดี๋ยวผมก็จะไปให้ท่านผู้ชมได้ดูในเรื่องของรายละเอียดในทางด้านนั้นด้วยนะฮะตลอดแนวเนี่ยจะอยู่ที่40เมตรนะครับแล้วก็กลับมายังพื้นที่ทางด้านหน้านะฮะ สำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะที่อยากจะปลูกบ้านนะครับซึ่งตรงนี้มีลักษณะถมสูงเป็นเนินนะสามารถที่จะปลูกบ้านอาศัยได้นะครับแล้วก็ บริเวณโดยรอบของแปลงที่ดินเนี่ยอาจจะพัฒนาเป็นสวนทำสวนทำเกษตรก็สามารถทำได้นะครับเพราะว่าแปลงที่ดินของเราในวันนี้คือน้ำไม่ท่วมแล้วก็กลุ่มตรงนี้นะฮะกลุ่มตรงนี้บริเวณตรงที่ลูกศรปักอยู่ในณขณะนี้นะครับตรงนี้ก็มีสระน้ำอยู่ด้วยนะฮะ ซึ่ง ที่ดินของเราก็ต้องบอกว่าทางเจ้าของเนี่ยไม่ได้อยู่ที่จังหวัดอุทัยแล้วนะครับเขาก็ย้ายรกรากไปอยู่ที่อื่นนะครับก็เลยบอกขายที่ดินนะครับทำให้ที่ดินแปลงนี้อาจจะยังไม่ได้ทำนานะครับแต่ให้ท่านผู้ชมได้สังเกตทั้งฝั่งของทิศใต้นะครับซึ่งตอนนี้เขาก็ เริ่มทำนากันแล้วนะครับเพราะว่าที่ดินของเราเนี่ยนะน้ำไม่ท่วม1คือน้ำไม่ท่วม2คือมีน้ำทำการเกษตรคือมีลำเหมืองหรือว่าลำคลองที่อยู่ทางด้านของท้ายแปลงที่ดินนะครับ ในเรื่องของวิวภูเขาก็ถือว่าเป็นเขาที่สวยแหละนะฮะเพราะวิ่งออกมาจากตัวเมืองเนี่ยถือว่าไม่ไกลนะครับเดี๋ยวผมแพนกล้องให้ท่านผู้ชมได้ดูบรรยากาศทางด้านหน้าอีกสักนิดนึง สำหรับแปลงที่ดินนะครับก็ถือว่าไม่ต่ำจากถนนนะไม่ถึงเมตรดีนะครับประมาณไม่ถึงเมตรนะฮะแล้วก็ สูงจากระดับน้ำทะเลเนี่ยอยู่ที่30เมตรนะครับไม่เคยมีประวัติน้ำท่วมนะฮะ ห่างจากตัวเมืองเพียง8กิโลเมตรนะครับหรือว่าจะห่างจากตัวอำเภอพยุหคีรีนะครับรวมไปถึงสำนักงานพยุหคีรีนะประมาณ25เมตร แล้วก็ห่างจากตัวเมืองจังหวัดนครสวรรค์เพียง30กิโลเมตรเท่านั้นนะครับแปลงที่ดินนะครับถ้าซื้อแล้วเนี่ยให้เช่าก็มีคนเช่านะครับหรือว่าจะปลูกบ้านทำสวนทำโคกหนองนาซึ่งที่ดินของเราในวันนี้สามารถทำได้นะครับแล้วเราก็ยังได้เห็นวิวเขาพะแวงนะครับ เหมือนกับว่าเราได้กลับมาพื้นที่ที่เราเคยรีวิวกันนะครับ พื้นที่โซนนี้นะไม่ค่อยได้มานะครับต้องบอกว่า ส่วนใหญ่แล้วจะไม่ค่อยมีการบอกขายกันสักเท่าไหร่นะฮะเพราะว่า ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนในพื้นที่นะครับแล้วก็อุปนิสัยถือว่าเป็นคนน่ารักนะแล้วก็ไม่ไกลตัวเมือง เอาละครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราก็จะกลับไปดูในส่วนของทางด้านท้ายกันอีกสักนิดหนึ่งเดี๋ยวท่านผู้ชมตามผมมาครับ จากทางด้านหน้านะครับซึ่งตอนนี้ผมก็มาอยู่ทางด้านของท้ายแปลงที่ดินนะครับก็จะเป็นในส่วนของทางด้านทิศตะวันออกนะครับที่ติดในส่วนของลำเหมืองหรือว่าลำเหมืองน้ำสาธารณะเป็นเหมืองไฟฟ้านะครับ ทางด้านท้ายเนี่ยนะฮะ ตลอดแนวความยาวเนี่ยจะอยู่ที่40 เมตรนะครับเวลาที่กล้องบอกว่าเวลาไฮไลท์เนี่ยมันมาอยู่ทางด้านท้ายนะครับเวลาที่มายืนอยู่ทางด้านท้ายท่านผู้ชมจะได้เห็นวิวเขานะครับมีที่มีลักษณะถอยล่นออกมานะครับทำให้เก็บ วิวเขาพะแวงได้ทั้งหมดนะทางด้านท้ายนะครับ เนี่ย เห็นไหมครับตอนแรกเรายืนกันอยู่ทางด้านหน้าตรงนู้นนะครับตรงสระนะ ซึ่งตอนนี้เราอยู่กันทางด้านท้าย สำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับก็ต้องบอกว่าไม่ห่างตัวเมืองจังหวัดอุทัยธานีนะครับเพราะว่าจะห่างอยู่เพียง8 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับซึ่งในส่วนของการเดินทางนั้นเป็นถนนลาดยางเป็นถนนคอนกรีตนะฮะแต่ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ทางด้านท้ายเนี่ยนะมีในส่วนของ เหมืองน้ำสาธารณะมาพร้อมทางสาธารณะเดี๋ยวผมให้ท่านผู้ชมได้ดูในส่วนของทางสาธารณะ เนี่ยนะครับ ทางสาธารณะตรงนี้ไม่ตันนะขี่ตรงออกไปหน่อยนะครับแล้วก็ไปเลี้ยวซ้ายนะครับก็จะขึ้นไปทางด้านบนเขานะครับแล้วก็ไปถนนคอนกรีตทางด้านหน้าแล้วก็สามารถที่จะออกไปตัวเมืองหรือว่าจะไปอำเภอโกกพระก็ได้นะครับสำหรับในส่วนของเส้นทางนะท่านผู้ชม 3220 อุทัยธานีโกกพระนะครับ ตรงนี้เลี้ยวซ้ายกลับตัวเมืองอุทัยนะครับเลี้ยวขวาออกไปนะครับไปตัวโกกพระไปจังหวัดนครสวรรค์ เนี่ยนะฮะถือว่า สำหรับที่นาในวันนี้นะครับถือว่าครบแล้วก็จบในแปลงเดียวนะครับในส่วนของราคาผมก็มองว่าสมเหตุสมผลราคาไม่แพง ฝากกับท่านผู้ชมไว้ด้วยนะครับสำหรับที่นาของเราในวันนี้เนื้อที่ 16 ไร่ 2 งาน 36 ตารางวานะครับแล้วก็เสนอขายกันในราคาไร่ละ 120,000 บาทเท่านั้น ที่ดินเนี่ยขึ้นที่ตำบลยางขาวอำเภอพยุหะจังหวัดนครสวรรค์แต่ต้องบอกว่าตรงนี้เป็นรอยต่อระหว่างจังหวัดนครสวรรค์กับอุทัยธานีนะครับแต่ในส่วนของการที่เราจะไปจับจ่ายใช้สอยนะครับจะไปตัวตลาดเนี่ยซึ่งเราก็จะต้องไปตัวเมืองจังหวัดอุทัยธานีเท่านั้นเพียง 8 กิโลเมตรเอาละครับท่านผู้ชมสำหรับวันนี้นะครับสำหรับท่านใดที่สนใจที่นาของเรานะครับก็ติดต่อสอบถามตามเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ทางด้านล่าง หรือว่าท่านผู้ชมท่านใดต้องการในส่วนของภาพมุมสูงนะครับหรือว่าขอบเขตของแปลงที่ดินหน้าโฉนดก็สามารถที่จะแอดไลน์แล้วก็ส่งข้อมูลกันได้เอาละครับในส่วนของวันนี้ผมต่อศักดิ์ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ